องฟ้ากว้างไกลยังมีพื้นที่มากมาย มีดาวทั้งหลายไว้ใช้ในตอนกลางคืน กลางวันตะวันยิ่งใหญ่สาดแสง
หวัดดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้ป้าเช็งมาที่ศรีสะเกษ บริษัทดีมาฟู้ดซึ่งทำอาหารเกี่ยวกับเครื่องแกง น้ำพริกสารพัดเกี่ยวกับการกินทั้งหลายในครัวเรือน แล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียว เราก็เข้าไปดูเพิ่งจะเห็นอะไรหลากหลายหลายหลายอย่างเกี่ยวกับใครจะทำลาบทำก้อย มีทั้งปลาร้ามีทั้งปู ซึ่งซึ่งปากใต้เขาเรียกมูดู คือปูนาเขาเอามาต้มแล้วโขกแล้วทำเป็นน้ำบูดู ปูดูปูดองอะไรนะกันประมาณนั้น ซึ่งมาทำเป็นส้มตำแล้วก็ที่สุดยังแปลกที่สุดคือ มีดีวัวอีกเอ๊ะดีวัวนี่เขาขมนี่เขาทำลาบก้อยเขาบอกคนอีสานชอบทำลาบก้อย ก็เลยมีดีวัว ก็เออ แล้วราคาก็ไม่แพงมาก ซึ่งบริษัทดีมาฟู้ดเนี่ยทำขายส่งป้าเห็นด้วย ในราคาที่ขายส่งได้ถูกมาก แล้วก็พวกที่ตกงานทั้งหลายมารับไปขายได้ หรือผู้ที่มีฝีมือในการทำอาหารคนโบราณโบราณ แบบว่าฝีมือฉันเนี่ยดี รสชาติฉันอย่างนี้อร่อย ต้องใส่เครื่องแกงแค่นี้แค่นั้นแค่นี้ แต่ไม่มีโอกาสที่จะทำขายได้คือหนึ่งต้องมีโรงงานมาตรฐาน ต้องทำให้ได้ จี อี พี จี เอ็ม พี อะไรก็ไม่รู้ละภาษานั้นน่ะนะ ภาษาของราชการและกฎหมายของอย.ก็ยากที่คนจนและทุนน้อยจะทำได้ ก็มารับมาจ้างที่นี่ทำได้ โดยเอาสูตรของคุณมา แล้วก็ใส่หน้าตาของแต่ละคนที่มาทำว่าฝีมือเขายังไง ถ้าเขาไปทำได้จากเล็กขายดีขายดี ก็มาทำได้เยอะๆไม่มีปัญหา ที่นี่ก็หนึ่งไม่ได้คิดอะไรมาก ค่าออกแบบ ค่าขออย.ก็ไม่แพงเท่าไหร่ เขาจัดการให้เสร็จ มีสูตรมา สินค้าคุณเอานำมา เรารับจ้างผลิต อีกประการหนึ่ง หรือที่นี่มีสินค้าจะต้องการวัตถุดิบของที่นี่ทั้งหมด ก็คิดเป็นราคาเท่าไหร่ ก็ได้ ได้ทุกรูปแบบ ก็ต้องติดต่อคุณตาเนี่ยคุณสุจิตตา คุณสุจิตตาเนี่ยเจ้าของโรงงาน ซึ่ง ป้าเห็นด้วยหลายๆประการความจริงป้ามาจ้างเขา ทำน้ำพริกชุดแรกออกไป ถูกใจป้าไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่การเชื้อราไม่ใส่ สารพัดสารไม่เอาสารพัดชูไม่เอา เอาตามสูตรของป้าเช็ง การที่จะให้อร่อยใส่ผงเห็ดอย่างเดียวซึ่งป้าเช็งได้หุ้นกับเมืองจีนเขาไว้แล้วได้เอาผงเห็ดตัวนั้นมาใช้ โดยปราศจากสารพัดชูมันหอมด้วยเห็ดมันหวานด้วยเห็ด มันอร่อยด้วยเห็ด เพราะฉะนั้น ได้การปลอดสารไปได้เปาะใหญ่ๆไม่ใช่เปาะเล็กๆเพราะฉะนั้นป้ามาที่นี่ ไปกินอาหารข้างนอกป้าเกิดเม็ดเกิดนู่นเกิดนี่สารพัด ก็ป้าก็ทำชุดหนึ่งเอามาถวายพระณสถานที่นี้ กินได้ทุกอย่างกินทั้งโควิดกินทั้งโอไมครอน ไม่ต้องกลัวไปที่ไหนไม่กลัวทุกคนนี่เขากลัวกันหมดแต่ป้าเช็งไม่กลัวไม่กลัวจริงๆแต่ทางโรงงานเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะพาไปดูเกษตรกร ไปช่วยเกษตรกรจริงๆป้าเช็งบอกศรีสะเกษเนี่ย ป้าหมดไปสองครั้งห้าล้านกว่า ช่วยเกษตรกรถามเกษตรกรช่วยได้ไหมป้าว่าช่วยยากมากเพราะต่างจิตต่างใจไม่แค่กันแต่ช่วยชาวบ้าน ที่หากินเล็กๆน้อยๆคนแก่คนเฒ่าช่วยได้เพื่อจะช่วยเกษตรกรและทำให้ตรงนี้โตขึ้น โตขึ้น ด้วยพลังของป้าเช็งและด้วยความฝีมือของเขาและฝีมือของป้าเช็งรวมกันในตรงนั้นส่วนของป้าเช็ง อีกหนึ่งราคาไม่เกี่ยวข้องกับดีมาฟู้ดดีมาฟู้ดตากิโลทอง ของเขามาตรฐานอยู่แล้วส่งออกส่งอะไรต่ออะไรทุกคนมาจ้างเขาทำในตรงนี้เขามี รายการที่ทำเรื่องส่งออกได้ เป็นโรงงานที่ทำผลิตรับจ้างส่งออกได้เพราะฉะนั้นโรงงานนี้ ใครจะมีโอกาสที่จะมาทำอะไรให้มาตรฐานและซื่อตรงและซื่อสัตย์แล้วมีฝีมือไม่เฮงซวยพูดกันง่ายๆมาจ้างได้ที่ดีมาฟู้ดโทรศัพท์ของคุณสุจิตตา ดูได้จาก ช่องข้างล่างนี้ นะคุณสุจิตตาเบอร์โทรศัพท์ตามนี้
ค่ะ
อ่าอ้าวคุณสุจิตว่าตาว่าต่อที่จะมาสร้างโรงงานนี้เพราะอะไรว่าต่อไปเลย
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ของป้าเช็งทุกทุกท่านนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกเป็นหลานนะคะ ของ ป้าเช็งนี่แหละ ถือว่าให้เป็นลูกเป็นหลานป้าเช็งเป็นลูกเป็นหลานของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บริษัทดีมาฟู้ดสินค้าตากิริวทองนะคะ เราเกิดมาได้ยังไงนะคะ เราเริ่มต้นมาจากการที่เราไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจ เเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างนี้นะคะ คิดว่าเราทำดีมาฟู้ดขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกหอมแดงนะคะ ก็เลยได้เกิดบริษัทดีมาฟู้ดขึ้นมานะคะ ของเราเนี่ยเราจะผลิตนะคะหอมเจียวเป็นหลักนะคะหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็น้ำพริกเผานะคะพริกผัดน้ำมันหอมเจียวนะคะแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลายตัวที่เรา ทำให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเผานะคะไม่ว่าจะเป็นตัว ลักซาหรือไม่ว่าจะเป็นตัวซอสก๋วยเตี๋ยวผงปรุงรสต่างๆนะคะเราสามารถที่จะผลิตให้กับลูกค้าได้นะคะเพราะว่าในระบบของโรงงานนี้นะคะเรามีระบบอย.นะคะ จี เอ็ม พี ฮาลาล เอช เอ ซี ซี พี นะคะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะเราก็จะทำระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง นะคะเพื่อรองรับลูกค้า โอ เอ เอ็ม นะคะซึ่งจะสามารถส่งไป ขายยังต่างประเทศนะคะได้ได้หลากหลายนะคะได้หลากหลายประเทศมากขึ้นนะคะแล้วคุณภาพของสินค้าเนี่ย ก็การันตีด้วยระบบนะคะด้วย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะคะฮาลาลอะไรนะคะที่ที่เราได้รับนะคะเราก็ยินดีนะคะต้อนรับ นักนักธุรกิจหรือว่ายังยังยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจแต่ว่าอยากจะค้าขายด้วย
เริ่มต้น
เริ่มต้นอยากจะค้าขายด้วยอยากจะมีธุรกิจของตัวเองเล็กๆก่อนนะคะโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องสร้างโรงงานเองนะคะแล้วก็มาจ้างเราผลิตนะคะ
อ่า อ่า มาจ้างที่นี่ได้ อ่า
ก็ผลิตในแบรนด์ของลูกค้านั่นแหละค่ะในแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ยเรามีทั้งทำสติกเกอร์ให้นะคะขออย.ให้ด้วยนะคะสินค้าก็ลูกค้าสามารถเอาสูตรมาได้นะคะให้เราผลิตจนที่พอใจนะคะแล้วก็ค่อยๆส่งให้กับทางลูกค้านะคะ
อ่า
แล้วก็วันวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีมากขอบคุณป้าเช็งมากๆนะคะ
สวัสดี
เดี๋ยววันนี้หนูจะพาป้าเช็งไปดูไปดูว่าสิ่งค่ะ
ชาวบ้านไปดูชาวบ้านไปดูของจริง
สิ่งที่ อ่าสิ่งที่ป้าเช็งจะจะมาร่วมกับเราเนี่ยคือป้าเช็งได้ช่วยใครได้บ้างอย่างนี้นะคะได้ช่วยคนเฒ่าคนแก่หรือชาวบ้านที่เขาอะปอกหอมเพื่อจะมาให้เราเจียวในทุกๆเช้าเนี่ย
อ่า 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 อ่าอ่า อ่า
เป็นรายได้ของเขานะคะ
หมู่บ้านแถบนี้ก็ได้ มาปอกหัวหอมโดยบริษัทดีมาฟู้ด เพื่อจะช่วยเกษตรกรให้มีงานทำคนแก่คนเฒ่าดูเลยทุกคนณที่นี้ในหมู่บ้านนี้มากมายเลยซึ่งเราก็ได้ถ่ายเป็นบางบ้าน อ่า
อันนี้ก็มาดูนะคะ ปลูกหอมปอกหอมให้กับบริษัทดีมาฟู้ดนะคะสินค้าตากิโลทองหอมเจียวนะคะเกษตรกรก็จะมีงานทำทุกเช้านะคะทุกวันนะคะก็จะมีการปอกหอมอย่างนี้นะคะหนึ่งคนนี่ก็จะได้ประมาณ ร้อยกิโลห้าสิบถึงร้อยกิโลนะคะต่อหนึ่งคนนะคะ
แต่แน่ๆที่จริงมาที่ศรีสะเกษวันนี้ป้าเช็งก็จะมาทำน้ำหมักที่นี่แหละ เพื่อเอามาหยอดก้นหลุมทำเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรดูแล้วไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปซื้อให้เสียเงินมากมายมึงหมักเองมึงไม่หมักกูก็หมักแล้วมึงก็ซื้อกูกูก็เหนื่อยกูไม่รู้จะบ้าเงินไปทำไม เพราะฉะนั้นเวียงวอนให้ทุกคนหมักกันเอง สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย